สวัสดีครับ วันนี้ผมมี หลวงปู่ผาง หรือหลวงพ่อผางครับวันนี้ ได้มา2บล็อก นี่ครับเดี๋ยว หลวงพ่อผาง นี่ วันนี้ไปเดินตลาดพระมาครับนี่ ได้มา2เหรียญ อันนี้ก็หนักหน่อยครับอันนี้2บล็อก ดูครับ โดน ใช้งานมาอย่างเยอะ หลวงพ่อผาง บล็อกนี้ก็ สวยดีครับดู ผิวก็โอเคสวยดีครับ ติชมได้นะครับ กี้แท้ยังไง เท่าที่ผมดูก็เหรียญสวยดีนะครับ ลานหลังเหรียญ คอมเมนต์ได้นะครับ ส่วนอีกเหรียญหนึ่งก็นี่เป็นบล็อกนี้ครับ แต่ไม่รู้เป็นบล็อกอะไร นี่โอ้โห สึกหมดเลยครับเหรียญ แต่ผิวพรรณก็โอเคครับ ผิวพรรณ ผิวสวย ใช้ถูกแขวนจนสึก เช่ามาไม่แพงครับ2องค์นี้ นี่ โอ้ยขอโทษครับนี่ แล้วก็นี่ แต่ไม่รู้เป็นบล็อกอะไร พระก็โอเคครับ นี่ ได้มา2เหรียญครับวันนี้ นี่ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตาม กดไลค์ให้หน่อยนะครับ มือใหม่หัดเล่นพระนะครับ ขอบคุณครับ